กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี อืม สำแห้ง ต่อด้วย กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ต่อด้วย แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ วันนี้จะกินของแม่กิมซ้วนนะคะ เขาจะมีเมนูดองดองซีอิ๊วนะ จะมีพริกมีงาแล้วก็กระเทียมมาให้ค่ะ แล้วก็หนึ่งกระปุกก็จะแถมสาหร่ายมาให้ด้วยหนึ่งห่อนะคะ อืม แถมน้ำจิ้มด้วย อืม เอาไหมเอาไหม อืม แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะ พริกกระเทียมงา น้ำจิ้มใส่ซ้ำนี่ก็แซ่บ น้อง อืม อืม เพิ่งรู้ว่าเมนูดองเมนูดองซีอิ๊ว มันเข้ากันกับสาหร่าย อันนี้อันเพื่อนแหนมากก็เลยได้กิน <laughs> อู้เลิศ เลิศมากเลิศที่สุด ปื๊ดเป็นเอียงที่ดีต่อใจมากๆค่ะแม่กิมซ้วนค่ะแม่กิมซ้วน อืม อืม อันนี้ แล้วก็เก้าอันนี้สองร้อยถ้าเป็นแซลมอนน่ะ อืม กระปุกละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะคือคุ้มมากอร่อยมากอร่อยติดใจเลยอืม กุ้งดองซีอิ๊วแม่กิมซ้วน กุ้งแช่น้ำปลาแม่กิมซ้วน แล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วแม่กิมซ้วนค่ะ ตัวนี้ร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ในหนึ่งห่อคุ้มค่ามากๆ มีพริกกระเทียมและงา ผวนพี่น้อง อันนี้คือสองร้อยกรัมค่ะ อร่อยมาก อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลา ตัวนี้จะสองร้อยบาทนะคะ กุ้งก็จะมาแบบตัวโตๆ ในส่วนของแซลมอนนั้น แซลมอนดองซีอิ๊ว ทุกถุงนะคะ ก็จะมีพริกแล้วก็กระเทียมค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นกุ้งแช่น้ำปลาก็จะไม่มีงามาด้วยนะ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวกินให้ดูเลย อันอันนี้คือสิ่งที่เจยมักที่สุดของแม่กิมส่วนค่ะ อืม แซลมอนชิ้นใหญ่มาก ของแม่กิมส่วนค่ะ มีพริกมีกระเทียมมาให้ แถมสาหร่ายหนึ่ง หนึ่งกระปุกต่อหนึ่งห่อสาหร่ายนะคะ อืม อืมมันละเข้ากันเอา อืมเนาะ เดี๋ยววางสั่นสิ บ่เคยกิน <laughs> บ่เคยกินกับสาหร่ายโอ้ยคันบ่เอาไปก็สิว่า จะมันเจ้าเป็นจังซี่เนาะสาวเจ้ อืม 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 กุ้งและแซลมอนดองซีอิ๊วห่อสาหร่ายและผัก ค่ะ อืม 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 ไม่จิ้มน้ำจิ้มยังแซ่บเลย ไม่คาว แซ่บนัวกลมกล่อมคือเลิศ กุ้งแช่น้ำปลาก็อร่อยแต่ส่วนตัวชอบกุ้งแช่ซีอิ๊วมากกว่า ชอบกุ้งดองซีอิ๊วมากกว่า แต่น้ำจิ้มของเขาคือเลิศมาก ได้มาแบบนี้เลย อืม อืม จัดจ้านมากๆจัดจ้านมากๆ ส่วนตัวนะคะ เมนูดองซีอิ๊วน่ะ ทั้งแซลมอน และกุ้งอ่ะ ไม่ใส่น้ำจิ้มอร่อยขอแค่มีสาหร่าย สาหร่ายเขาก็แถมอยู่แล้วแซ่บ อยากตีร่างกายกินได้ปะคือแสบแห้งเลยแม่กิมส่วนค่ะ อืม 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 แซ่บแห้ง รับรองไม่ผิดหวังค่ะเจ้านี้ อ๋อ <laughs> ลาซิเบิร์ด อืม อืม คือพี่กับกระเทียมเขามีมาให้แล้วมันเลิศ สาหร่ายก็มีมาให้ มาสิจบกิบอืมบ่เบิดบ่แล้วสาหร่ายห่อหนึ่ง อืม กินแค่สาหร่ายเฉยๆยังแซ่บเลยอ่ะ บ่ได้จ่อยดอกชีวิตเนี่ย แซลมอนดองซีอิ๊วกระเทียม สาหร่าย ผักบ่กิน สาหร่ายก็ถือเป็นผักแล้ว